สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทาง หวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แต่แอดขอสรุปของวันที่ ยี่สิบแปด ให้ก่อนเนาะ โอ้นอยแยกของเราก็เด้งกระจุยกระจายเลยนะคะ เสียดายรอบปกรอบเดียวค่ะที่ไม่ได้นะคะ รอบปกรอบเดียวที่ไม่ได้ นอกนั้นก็ นอยกิจจับคู่กันเองเลยค่ะ ศูนย์เจ็ด โอ้ ศูนย์เจ็ด มาโหดมาก จับคู่กันเอง ห้าศูนย์ นะคะ วี ไอ พี ทุกคนดูสิคะมันจับคู่ หกสาม นะคะ หกสาม เนาะ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ โอ้ ได้หลายคู่เลยนะคะเนี่ย แอดดันเลือก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เป็นเม็ดเดียว โอ้ ยากจังค่ะ เป็นช่วงด้วยแล้วมั้งเนาะ เอาฮานอยของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เราก็แตก แตกน้อยปกนะคะ เลขนม เลขนม สองสองแปด ดีนะแอดก็ติดไว้เช่นเดียวกันนะคะ โอ้จักอะไรโดนใจ แต่เจ็ดหนึ่งสองน่าเสียดายมากค่ะ โอ้เจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดห้านี่สุยไปสุยมา แล้วก็ไอ้ห้าหนึ่งสองเนี่ยค่ะ โอ้ จักเป็นหวยอีหยังดอก เอาทุกคนก็พิจารณากันดูนะคะ ตัวเจาะของแอดช่วงนี้จะเข้ารอบปกแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ส่วนมากจะอยู่ปก วี ไอ พี ทุกคนพิจารณากันดูนะคะ สามหนึ่งเราก็ได้เนาะ ได้หกสาม ได้สามหก ได้หนึ่งสองนะคะ พลาดแค่น้อยปกน้อยเดียวนะคะ สำหรับสามหนึ่งแอดขีดเกินตัวหนึ่งนะคะ สร้างมันเถอะ ก็ตามนี้เนาะ เราก็แตกสองสองแปดดีนะแอดไม่เอาแค่สองแปดแปดมาเอาสองสองแปดมาด้วยนะคะ กว่าจะแตกยากยากค่ะ สามตัว ตารางไม่แตกเลยค่ะ ตารางไม่แตกเข้าแค่หนึ่งสองนะคะ ตารางก็เข้าแค่หนึ่งสองค่ะ เจาะแตกนะคะ สองสองแปด สองหนึ่ง ตารางเข้า หกสาม หกสาม หนึ่งสอง หวย สงสัยต้องฝันเอาแล้วค่ะทุกคน ทุกคนก็พินิจพิจารณาเอาดูเอาในตารางนะคะ ดูเอาในตาราง เอาดูพรุ่งนี้ค่ะ ดูของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า แอดก็ให้รอบปลุกไปที่ สองเก้า นะคะ เดี๋ยวนี้เม็ดเดียวไม่เข้านานแล้วนะคะ เม็ดเดียวก็ไม่เข้านานพอๆกับสูตรเลยนะคะ สงสัยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่ปังเนาะ มาดูของวันที่ ยี่สิบเก้า แปดหก แอดกับหัวเก้าให้นะคะ พรุ่งนี้ เหมือนเก้าจะเด่นกว่าหกเลยค่ะ เหมือนเก้าจะเด่นกว่าหกนะคะ พรุ่งนี้ทุกคน ดู ดูข้างบนมีแต่เจ็ด มีแต่เก้า มีแต่ทำไมมันมีเจ็ดสามสี่ตัว มัน มันจะตองหรือเปล่าทุกคน หวยเป็นแปลกๆนะคะ ดูตัวนี้หวยมันเป็นแปลกๆนะคะนี่ ดูตรงนี้นะคะ มันจะมาเจ็ดศูนย์อีกหรือเปล่าคะ นี่ในนี้ก็มีเจ็ดศูนย์เหมือนกันได้นี่เจ็ดศูนย์เนาะ ห่วย โอ้น่ากลัวดิ ยากจะจับยังไงล่ะคะแอดก็มึนเลขเหมือนกันนะคะแปดหกนะคะแปดหกเด่นเก้านะคะหกเจ็ดหกหนึ่งหกสี่สี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะแปดหกแปดหนึ่งแปดสี่นะคะเม็ดเดียวแอดให้ไปที่เจ็ดสามเม็ดเดียวแอดไม่เข้าเลยค่ะตามตูดตลอดเลยนะคะ ช่วงไหนที่มันมาหกสามแอดก็ไม่เอาเนาะ แอดทิ้งหนึ่งเก้าแอดก็กลัวมากเลยค่ะพรุ่งนี้เพราะว่าแอดชอบมากนะคะระหว่างหกหนึ่งกับแปดหกแอดชอบนะคะพรุ่งนี้จะเป็นเลขธูปพรุ่งนี้จะลงเลขธูปให้ไวหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไหว้พระตอนเช้าอันนี้แอดให้เป็นรอบปกตินะคะเป็นเลขวันที่นะคะเลขวันที่ รอบปกตินะคะส่วนมากถ้ามาจะมารอบปกติ แอดเน้นให้รอบปกติเลยนะคะใครที่จะไปก็พิจารณากันดูเนาะในตารางมีหกหนึ่งเจ็ด แปดสี่หนึ่งที่แอดขีดหกแปดเพราะว่าแอดรู้สึกชอบหกแปดมากค่ะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแต่ทำไมไม่รู้แอดชอบมากนะคะ รู้สึกชอบเฉยๆนะคะไม่ไม่ได้มีอะไรก็เลยติ๊กไว้ค่ะติ๊กติ๊กเลขที่ตัวเองชอบนะคะในตารางก็หกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะ หวยตามแอดก็มีมาซะทีสองสามสามมาแต่มันมันมีแต่แปลงเป็นแปดหมดเลยค่ะนี่สองสามแอดแปลงเป็นแปดหมดเลยค่ะ นี่นะคะในตารางมีหกแปดหนึ่ง หกแปดเก้า หกหกหนึ่ง หกหกเก้าหวยหามหวยเบิ้ลนะคะพรุ่งนี้สี่แปดหนึ่ง สี่แปดเก้า สี่หกหนึ่ง สี่หกเก้าหวยหามหวยเบิ้ลอีกแล้วค่ะ หกหกเก้านี่หกหกหนึ่ง โอ้หวยหามหวยเบิ้ลนะคะพรุ่งนี้เอาไปพิจารณากันดู แอดกลัวสามเก้า สามหกสามอะไรเนี่ยมันมาอีกค่ะทุกคน จักมันจะออกตัวไหนแล้วเนาะพรุ่งนี้ สี่แปดหนึ่งนะคะสี่แปดเก้า สี่หกหนึ่ง สี่หกเก้าขอให้ตารางเราแตกนะคะถ้าจะแตกมันจะแตกอยู่ช่วงปกแล้วก็ วี ไอ พี นะคะตารางถ้าจะเข้าดีเลขทูปพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วเป็นวันพระนะคะพรุ่งนี้วันพระแอนให้ไปที่เลขสูงเลยนะคะวันพระแอนให้ไปที่เลขสูงเลยค่ะ ถือว่ามาเนี่ยเห็นไหมเบิ้ลทุกคน มาหามาเบิ้ลได้นี่ พรุ่งนี้เล่นระวังนะคะถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลระวังนะคะระวังเบิ้ลไว้นะคะระวังเบิ้ลไว้ ศูนย์เจ็ดเหมือนศูนย์เจ็ดจะมาอีกนะคะเพราะว่าในนี้มีศูนย์เจ็ดเจ็ดสามตัวเลยนะคะแอดจับได้แอดทำได้ทุกคนก็เอาไปพินิจพิจารณาดูนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะใครจะไปยังไงก็พิจารณากันดูนะคะ ช่วงนี้ต้องฝันเอาแล้วค่ะช่วงนี้ต้องฝันเอานะคะ สูตรก็ดับแนวนะคะ พูดภาษาชาวบ้านนี่แหละค่ะ ใครที่จะไปด้วยก็พิจารณานะคะพิจารณาช่วงนี้ถือว่า ฮานอยสำหรับแอดเล่นยากนะคะอยู่ในช่วงที่โอ้ยก่อนหน้านี้เนาะซื้ออะไรก็ถูกเนาะทุกคนเนาะ ให้เม็ดเดียวตัวไหนก็ออกว่ารับตาให้ยังถือกว่าสิบุ้ยคุยขนาด เจอ สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่ หลากเลือดมาอาทิตย์นี้นึกว่าจะจะโอเคแล้วนะคะ ยังจับทางไม่ถูกอีก มันก็ได้แหละค่ะวิ่งลูดมันก็ได้ทุกวันนั่นแหละค่ะใครวิ่งลูดนะคะ แอด แอดไม่ลูดค่ะถ้าแอดลูดแอดก็คงได้นะคะถ้าสมัยก่อนลูดค่ะ สมัยนี้เตินคิดว่าเตินเก่งเด้ไม่ลูดเจาะอย่างเดียวค่ะ เจาะไปทั่วทีบทั่วเดนนะ สงสัยจะได้ลูดแล้วล่ะค่ะ ลูดสูตรแยกกับทุกคนว่าพรุ่งนี้ เอ้าพิจารณากันดูใครจะไปสูตรไหนนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น สามตัวก็เยอะหน่อยนะคะนี่เป็นเลขตามค่ะเลขตามที่ตารางวงกลมให้เนี่ยค่ะ ยังไม่มาสักตัวเลยค่ะไอ้สามเจ็ดเก้านี่ตามจนหัวงอกแล้วค่ะ มาแต่ตัวแยกมาแต่เจ็ดเก้าโอ้เจ็ดเก้าเจ็ดหกนี่ออกดีเนาะออกหวยอื่นก็ออกดีสามเก้านี่เห็นป่ะ มันมาแต่ตัวแยกค่ะสามเก้าสามเจ็ดสามหก แยกแอดก็ไม่ไหวแล้วไหนจะบ้านเลขที่ไหนจะเลขรถไหนจะโอ้ตายพอดี พูดถึงก็เอาแค่ในนี้มันก็หมานอยู่ดิ เอาแยกเอาไปบ่โอ้บ่ไหวบ่ไหว แอดสองตัวแอดตัดเล่นไม่ไหวค่ะเอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้แอดจะฝันดีกว่าเว้ย <laughs> หากินกับเลขฝันดีกว่านะคะ เดี๋ยวถ้าฝันจะมาแบ่งปันนะคะเผื่อฝันวันพระ พรุ่งนี้ก็เลขทูบนะคะรอดูเลขทูบแอดจะให้แฟนแอดจับนะคะแอดจับไม่ปังเลยค่ะทุกคนเจ็ดหนึ่งห้าไม่แตกเลยเนาะมาแต่หนึ่งห้ามาแต่หนึ่งเจ็ดมาแต่เจ็ดห้านะคะไม่แตกสามตัวนะคะอ้าวพรุ่งนี้รอดูเลขทูบนะคะทั้งหวยลงหวยลาวด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ